ไกด์สำหรับคนอยากเข้าอินเตอร์นะครับ สไตล์งงๆ มาก็สำหรับทุกคนที่อยากเข้ามหาลัยอินเตอร์นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการเลือกคณะที่ใช่ พูดถึงการเตรียมตัว แล้วก็พูดถึงการพวกจิปาถะต่างๆแล้วกัน ก็ขอพูดแบบไม่เป็นทางการแล้วนะครับ ถือว่าคุยกับรุ่นน้องแล้วกัน โอเค มา มหาลัยจะแบ่งคณะเป็น ห้า แบบหลักๆ แล้วกัน แล้วก็จะมี Social Social Science Business Art and Design แล้วก็ Language ครับ อันนี้ที่ผมศึกษามานะก็จะมี ห้า อย่างนี้ อย่างผมผมเข้าจุฬาครับ คณะ Com Art เอ่อเป็นนิเทศภาคอินเตอร์นั่นแหละ อืม ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกคณะนี้ คือจริงๆ แล้วผมสมัครไปทั้งหมด สี่ คณะนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยเอามาเล่าวันหลังละกัน คือผมรู้ตัวว่าผมชอบทำสื่อ เออ จริงๆ ผมก็อยากเข้า บี บี เอ นะ แต่ผมรู้ว่าผมอะโง่เลขมาก ก็เลยไม่เข้า บี บี เอ เพราะรู้สึกว่าตัวเองโง่เลข ส่วนทำไมถึงไม่เข้าบาลัก ซึ่งเป็นคณะอักษรภาคอินเตอร์เนี่ย ผมก็รู้ตัวว่าผมไม่สามารถอ่านหนังสือได้เยอะครับ ไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยคิดว่าโอเค ผมอยากบริหารธุรกิจ แล้วผมก็อยากทำแนวสื่อ art แต่ผมก็โง่เลขด้วย ดังนั้นไอสิ่งที่มัน balance ที่สุดก็คือ Com Art ผมก็เลย อันนี้แหละ ประมาณนั้นก็อยากให้ทุกคนไปศึกษาว่าอยากเข้าคณะอะไร แล้วก็ไปดูว่าขั้นต่ำมันเท่าไหร่ในการเข้านะครับ ต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง ใช้พอร์ตไหม ใช้ ไอ เอล ไหม ไปศึกษากันดู ถ้าถามว่าเตรียมตัวเมื่อไหร่นะครับ ผมแนะนำให้เตรียมตัวให้เร็วที่สุดครับลองคิดดูเล่นๆนะคะแนน SAT อ่ะมันจะเก็บได้ทั้งหมด สอง ปีถูกปะนั่นหมายความว่าเด็กม สี่ เทอมสองอ่ะ คือช่วงวัยที่สามารถสอบและเอาคะแนนไปใช้ได้จริง ดังนั้นถ้าน้องรู้ตัวเร็วอ่ะม สี่ เนี่ยเตรียมตัวปุ๊บม สี่ เทอมสองสอบปุ๊บม ห้า หกเราก็จะชิล ชิลแบบชิลอย่าไปสอบตอนม หกนะ ไม่ work จริงๆทรมานมาก ต้องทำพอร์ตต้องอะไรเงี้ยไม่ work ไม่ถามว่าเตรียมตัวยังไง อย่างแรกเลยเราก็ต้องรู้ว่าเราอยากเข้าคณะอะไรถูกไหม แล้วพอเรารู้ว่าเราอยากเข้าคณะอะไรแล้ว ให้ไป search ว่า requirement ว่าเตรียมตัวยังไงพอเรารู้ requirement แล้วสำหรับผมนะครับ Com Art requirement หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในการเข้า การเตรียมตัวของผมก็คือผมเอาคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขั้นต่ำไปบวกกับ สองร้อย ไปเลย เพื่อให้เราเข้าจุด safe โอเคครับสำหรับ part สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น part การวิธี ก็จะเป็นก็จะเป็น part การเตรียมตัวสอบนะครับ อย่างแรกนะ ตั้งเป้าหมายคะแนน ตั้งเป้าหมายคะแนนเสร็จปุ๊บเราก็ลองทำข้อสอบดู ไปลอง mock test ดู ซึ่งการ mock test เราจะทำเองที่บ้านก็ได้นะ หรือไม่ก็ไปทำตามที่เขาเปิดไอ้พวกโรงเรียนสอนพิเศษอะเขาจะมีเปิด mock test อยู่ แต่ว่าถ้าอยากทำเองที่บ้าน search เข้าเว็บไซต์ SAT ครับ มันเอ๊ะ เข้าเว็บไซต์ College Board มันจะมีอยู่ พอ mocking test เสร็จปุ๊บ เราก็ไปดูคะแนนตัวเอง แล้วก็ไปปูพื้นฐานใหม่ว่าตรงไหนเราควรแก้ แล้วก็ไปอุดรูรั่ว อุดรูรั่วเสร็จปุ๊บ ก็ไปทำข้อสอบจริง แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปวนมาเรื่อยๆ ประมาณนั้น อันนี้คือผมจะพูดคร่าวๆนะ เดี๋ยวถ้ามีคนสนใจเรื่องนี้มากขึ้น ผมก็จะทำมาเป็นคลิปเต็มแล้วกัน เดี๋ยวผมจะมาบอกสูตรลับในการเตรียมตัว SAT ให้เร็วแล้วกันนะครับ อันนี้คือสูตรที่เด็กสอบ SAT หลายๆ คนน่าจะใช้กันเยอะมากๆนะ เราจะค่อยๆเรียงกันไปนะครับ เราต้องสอบ SAT เลขก่อน เพราะเลขคือวิชาที่เพิ่มคะแนนง่ายที่สุด มันคือหลักสูตรมอต้นของเราเนี่ยแหละในเมืองไทยคะแนนอย่างน้อยอะถึงเราจะไม่ได้เก่งเลขมากเหมือนผมเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องได้ หกร้อย แล้วแหละ ถ้าเราติวนะ อย่างต่อมาพอเราติวเลขได้เก่งแล้วอะไปดูที่ verbal writing ครับ อย่าเพิ่งทำ reading นะทำ writing ก่อน เพราะ writing อ่ะมันง่าย มันแค่ grammar เน้นให้เราจำ pattern มันให้ได้ เราฉลุยแป๊บเดียว ซึ่ง แปดร้อย จากเลข แล้วก็ สี่ร้อย จาก writing เนี่ย สมมติได้คะแนนเต็มนะ ก็พันสี่ พันสองร้อยละ เท่าไหร่วะแปดร้อยบวกสี่ร้อยพันสองร้อยแล้ว เออ ส่วน reading ถึงเราไม่ทำก็ได้ สองร้อยฟรีๆอยู่แล้ว เพราะว่า SAT มันปัดให้ ก็ได้ประมาณ พันสี่ร้อย แล้ว ประมาณนี้ สมมตินะ สมมติ สมมติถ้าแบบพูดตามความเป็นจริงเลยนะ สมมติสอบเลขได้ หกร้อย สอบ reading ได้ สามร้อย ก็จะได้ประมาณ เก้าร้อย บวกกับ reading ที่ไม่ได้ทำ สองร้อย ฟรีๆ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้ว แบบเตรียมตัวง่ายๆเลยนะ อันนี้คือสูตร อันนี้คือสูตรปีศาจนะครับ ที่คนในวงการ SAT เขาก็จะรู้กันนะ ก็นั่นแหละครับสำหรับส่วนของการเตรียมตัวเลือกมหาลัยอย่างไง แล้วก็ควรจะเตรียมตัวตอนไหน ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง portfolio กับการสัมภาษณ์แล้วกันครับ portfolio ถ้าคณะเขาไม่ขอไม่ต้องทำครับ คือต้องไปศึกษากันเองด้วยอย่างคณะสถาปัตย์เนี้ยที่มันต้องใช้ portfolio จงทำ อย่างผมผมยื่น Com Arts กับจิ๊บไป ซึ่งเขาไม่ได้ require ให้ทำ portfolio ก็ไม่ต้องทำ portfolio นะครับ <laughs> ถ้าถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับ เพราะอย่างผมทำพอร์ตไปผมก็ไม่ได้ยื่นพอร์ตนะครับ การสัมภาษณ์มันแล้วแต่คณะเหมือนกัน อย่างคณะบาลักซึ่งเป็นคณะแนวอักษรเนี่ยเขาสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์ทีนานมาก อย่างเพื่อนผมมาสัมภาษณ์เป็นชั่วโมงเลยมั้ง ฮัลโหลไอปอ
ฮัลโหล ว่า
เอยตอนที่มึงสัมภาษณ์บาลักอะมึงสัมภาษณ์นานปะ
โอ้ยครึ่งชั่วโมง
จริงปะ
เออเกินมั้งอะ
มาที่คณะตัวเองสัมภาษณ์แค่สามนาทีเองมันก็ <laughs> ผมสัมภาษณ์แค่สี่นาทีแล้วก็จบแค่นั้นแหละไปศึกษาคณะตัวเองดูว่าสัมภาษณ์ยังไง ถ้าสัมภาษณ์ชิลก็เตรียมตัวไปแค่เหมือนผมก็ได้ ผมเตรียมตัวแค่ผมชื่อว่าบิ๊กแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ตอนสัมภาษณ์อะผมอ่านข่าว ผมอ่านข่าวทั่วไปเพื่อให้เรารู้ว่าเรามีข่าวอะไรบ้าง แล้วก็พยายาม make up hobby ขึ้นมา เพราะจริงๆผมอะ ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยมากตอนสัมภาษณ์อะจริงๆเราเตรียมตัวไปแค่เราชื่ออะไร เรามาจากโรงเรียนอะไร เราก็ introduce ตัวเองแค่นั้นเอง แล้ว กรรมการจะถามอะไรมาเราก็แค่ตอบนะครับสัมภาษณ์อะคือการที่กรรมการอยากรู้จักเรา อยากรู้จักตัวตนของเรา แล้วก็อยากรู้ว่าเราอะอยากเรียนจริงไหม เราเข้าคณะนี้เพราะเราอยากเข้าจริงไหม ดังนั้น เราแค่ true to yourself ก็พอครับ แบบตอบอย่างจริงใจ ถ้าเขาถามว่าอยากเข้าคณะนี้เพราะอะไร เราก็บอกไปตามตรงครับ แล้วก็ถ้าเขาถามว่าเราอะยื่นคณะอื่นไหม ผมบอกไปตรงๆเลยว่าผมก็ยื่นคณะอื่น ถ้าเขาถามว่าคณะนี้อันดับหนึ่งในใจไหมก็ตอบว่าอันดับหนึ่งในใจครับ หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้ป่ะ ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้หรอ เออ ก็ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ เดี๋ยวผมมาทำคลิปเพิ่ม ประมาณนี้ จบ bye <laughs> แนะนำตัวนี้เลย นี่ <laughs> นั่นเป็น SAT Math The College Panda นะครับ ค่อนข้าง work เลย คือตัวเนี้ย อัพคะแนนผมจาก ห้าร้อยอ่ะ เป็น หกร้อยเก้าสิบ ภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือน ชิวๆ นี่นะครับหนังสือที่ผมจะมารีวิวก็คือ SAT Math The College Panda นะครับ เป็นหนังสือที่ดีมาก เห็นได้เลย นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้นะ เออไอ้เหี้ย <coughs> อันนี้ก็จะเป็น SAT Premium Prep นะครับ เป็นจริงๆมันก็คือข้อสอบอะจริงๆมันก็คือไอตัวรวมข้อสอบนะ ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้ ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วนสำหรับอังกฤษนะ ผมแนะนำมันจะมีเล่มสีฟ้านั้นก็ดีผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็แนะนำเป็นอันนี้แหละ เป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าเป็น part verbal นะ อันนั้นก็ดีเหมือนกัน ผมใช้บ่อยมาก อันนี้ดีไหมไม่พูดไม่ได้ ทุกคนไปติดตามนะครับ Learning Cafe สำหรับคนเข้าอินเตอร์มันดีมากครับ Learning Cafe มีทุกอย่าง ทุกอย่าง คือสมมติถ้าอยากหาเพื่อนที่เข้าคณะเดียวกันในนั้นก็มี อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนั้นมีคนตอบ แนวข้อสอบหรืออะไรพวกนี้ในนั้นมีครบเลย วิธีการตัวช่วยอะไรพวกนี้มีครบทุกอย่าง ที่ดีที่สุดนะครับ เขามีข้อสอบเก่าให้เราเลย เป็นของทุกปีเลยมั้งผมจำได้ บายหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลาก่อน